สุดเขตเสลดเป็ด
ไอ้คนอย่างฉัน ดูหิ่งห้อยตอนกลางวัน กินข้าวต้มปลากับมะม่วงมัน จึงทำให้ฉันดูดีมีสไตล์
อยากโดนอ่ะ เฮ้ย
อยากโดนนะคะ
พี่หรืออยากโดน
หนูอยากโดนค่ะ สนุกค่ะชอบพี่ตุ๊กกี้มากค่ะ
อยากโดนค่ะ อยากโดน เพราะยังไม่โดนค่ะ ก็เลยอยากโดนค่ะ
อยากโดนโทนี่อยากโดนค่ะโอ้ยอยากได้โทนี่อยากโดน
ใครชื่อกิฟซี่ครับ
หนูค่ะ พอดีเลย เสื้อป้าหมาค่ะ
นี่เหรอ
ค่ะ เดี๋ยวหนูขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
เอ้ยนั่งกรีดดูกับเพื่อนแบบอะไรอะทำได้ยังไงอิจฉามากค่ะ ถ้าเต้นก็แรงมากแบบได้ใจไปเต็มๆเลยขอกดไลค์ให้พี่ตุ๊กกี้ด้วยหล่อมากหล่อมากเทแนวเกาหลีสุดๆ อิจฉาพี่ตุ๊กกี้ค่ะ
แล้วหนูชอบท่านี้มาก โอเคป่ะคะ
เราจะมาบอกเธอว่าถึงหน้าตาเราจะหล่อสู้ไม่ได้อะแต่หัวใจเราอะหล่อมาก
ฮะอยากเป็นนางเอกในเรื่องจริงๆค่ะ พี่เป้น่ารักมากค่ะ
เราไม่ค่อยหิวอ่ะ เราหิว
ไม่หิวไม่เป็นไรนะ กินนิดหน่อยก็ได้
ไม่มีเสียงสวรรค์ตอบเลย
สุดเขตจริงๆค่ะ สุดเขต
สุดเขต
หนังหล่อมากค่ะ
ฟังเพลงนอกกระแส อยู่บ้านพ่อแม่ไม่เข้าใจ
นั่นน่ะสิ
วันเสาร์ไปเจเจ
เธอจำไว้ ฉันหล่อสุด จะหล่อมากหรือหล่อที่สุด
ไม่ชอบผู้หญิงสวย อ่ะจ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 ะไม่ชอบผู้หญิงสวยอ่ะ
หนักไปแล้วนะคะพี่
ภาพยนตร์สุดเขตเสลดเป็ดไม่ได้ให้อะไรคนดูครับ นอกจากความบันเทิง จริง ๆ คนอย่างเราเนี่ยเราไม่ต้องเจอคนแบบนี้ครับเพียงเพียงแต่แค่เราไปสนุกกับชีวิตคนแปลกๆก็พอ ไม่ได้สอนอะไรใครครับ ไม่ได้บอกว่าทำตามไอ้คนพวกนี้ซึ่งเป็นเด็กแนวหรือมีแนวคิดแล้วชีวิตเราจะดีขึ้นไม่ใช่ มันเป็นแค่เรื่องของเขา ถ้าเกิดว่ามันตรงกับเรื่องของคุณคุณก็ก็มีความสุขไป ถ้าไม่ตรงกับเรื่องของคุณคุณก็ขำเข้าไปก็แค่นั้นผมว่ามันไม่ได้สอนอะไรใคร มันไม่ได้บอกให้ใครต้องทำตามใครอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวละครในหนังเองก็ไม่ได้ทำตามใครเหมือนกัน
เอ็มวีสุดเขต take หนึ่งครับ
แล้ววันนี้เราก็มีอะไรพิเศษพิเศษมาฝากนะครับ ก็วันนี้เรามาพร้อมกับวง backup ครับ The Jack ครับผม ครับ แล้วก็ ขอเชิญแดนเซอร์หน่อยครับ ผมคิดว่าเราพร้อมกันแล้วนะครับ มาเลยดีกว่าฮะ มา หนึ่งสองห้าหกเจ็ดแปด ที่โทรออกอะเบอร์เรานะ
เราเราไม่ได้ขอ
เธอขอเราให้ปลายทางมันก็เหมือนกันนั่นแหละ
นายแก เป็นใครฉันยังไม่รู้จักเลย
ไอ้คนอย่างฉัน ดูหิ่งห้อยตอนกลางวัน ถ้าไม่จำเป็นอะหลังสี่ทุ่มอย่าโทรมานะ เราต้องการเวลาส่วนตัวบ้างไปนะ
ยม ขอนะ ใส่กระโปรงกลับหลัง รองเท้าสองข้างคนละสี แอปแบลและใช้บีบีสุดรีสุดซีดคิดว่าแนว
ชักแม่น้ำทั้งสี่ห้าสายปิงวังยมนาคหรือแม่น้ำนายมาอธิบายตายอย่างไรเธอก็ไม่เข้าใจ
คิดนอกกรอบมากไปเปิดตำราดูแล้วอาจารย์แนะแนวแนะนำให้ไปบวชใครไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร แค่เธอเก็ตฉันก็โอเค
เพลงผมเป็นอินดี้ครับผมทำตามใจตัวเองไม่ทำตามใจใครผมไม่เน้นขาย
ไม่เน้นขาย สบายแล้ว
ฟังเพลงนอกกระแส
แต่งตัวเงี้ย แล้วรองเท้าก็ใส่คนละสีเนี่ยนะ
คูคูเช็คเช็คกันเข้าไป
มันเป็นสไตล์ครับ
อย่างนี้ใช่ไหม ถึงจะแนว
วันเสาร์ไปเจเจ แต่งตัวเท่เท่แบบริชแมนทอยยิ่งดูยิ่งชิกุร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 ิกันแนว
ชักแม่น้ำทั้งสี่ห้าสายปิงวังยมนาคหรือแม่น้ำนายมาอธิบายตายอย่างไรเธอก็ไม่เข้าใจ
คิดนอกกรอบมากไป เปิดตำราดูแล้ว อาจารย์แนะแนวแนะนำให้ไปบวชใครไม่เข้าใจ ก็ไม่เป็นไร แค่เธอ get ฉันก็โอเค ลา ลาลาเออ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 ลา ลาลานั่นก็สุดยอดแล้ว แค่เพียงเธอ get ฉันก็โอเค
นายม เราจะมาบอกเธอว่า เราหล่อนะ
ฮะ
ถึงหน้าตาเราจะหล่อสู้ไม่ได้อะ แต่หัวใจเราอะ หล่อมาก
สุดเขต เสลดเป็ด